ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ Cat Cash Gaming ครับผมใน ANGEL DEATHGAME นะฮะและในวันนี้นะครับผมเองก็มาเล่นเกม Line Rangers Thailand นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับก็อ่ะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่า Line Rangers เนี่ยเขาได้อัปเดตตัวใหม่มานั่นเองนะครับและเมื่อผมมีตัวใหม่นะครับผมเองก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันนั่นเอง ส่วนตัวใหม่ที่อัปเดตเข้ามานะครับจะมีด้วยกัน สาม ตัว ก็จะมีเคนชิโร่นะครับราโอนะครับแล้วก็อ๋อยูเรียนะครับซึ่ง สาม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ๋อตัวละครในเรื่องอ๋อหมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับเป็นการ์ตูนที่แบบเก่าแก่มากนะครับก็ประมาณรุ่นพ่อผมเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็เก่ามากพอสมควรนะฮะซึ่งผมเองก็ไม่ได้ดูสักเท่าไหร่นะครับก็อ่ะตามนี้ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเอ่อพวกอีเวนต์การเปิดกาชาอยู่นะครับถ้าใครอยากจะเปิดก็เปิดนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมเองก็จะมารีวิวเจ้าตัวอ๋อยูเรียนะครับผมยูเรียเทพมารดานั่นเองนะฮะเดาๆดูแล้วเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นนางเอกในเรื่องการ์ตูนหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะครับแต่ขอเดามั่วๆแล้วกันนะครับแล้วถ้าให้ผมเดาต่อๆไปเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยจะต้องเป็นการ์ตูนตัวอื่นๆแน่นอนเลยนะครับอยากให้เป็นตัวการ์ตูนสปันบ๊อบบ้าง <laughs> อยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเอาไอ้ตัวฟองน้ำมาทำเป็นเรนเจอร์มันจะตลกขนาดไหนนะครับไอตัวสปันบ๊อบนะฮะที่มันเป็นฟองน้ำตัวเหลืองๆนะฮะมีเพื่อนเป็นตัวอ่อปลาดาวตัวสีชมพูกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับที่ส่งรหัสมาให้รีวิวตัวใหม่นั่นเองนะฮะซึ่ง ไอ ดี LINE ของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านบนนี้เลยนะครับตรงเมาส์ชี้นะฮะก็อ่ะ add เพื่อนกันไปได้นะครับต่อมานะครับก็มาดูกันที่ story ของยูเรียกันเลยดีกว่านะฮะนี่กูกระดกรอเรือชัดเกินไปไหมเนี่ยนี่จะเรียแบบให้ล้มนะฮะเรียรัวๆมาดู story กันบ้างดีกว่านะครับก็อ่ะตามนี้นะครับแสงของเทพมารดาส่องสว่างกว้างไกลสู่ผู้คนเชื่อกันว่าหากรวมกันเป็นหนึ่งกับดาวเหนือจะนำความสงบเป็นปึกแผ่นมาสู่แผ่นดินนี้นะครับก็ตามนี้นะฮะการวิวัฒนาการก็จะมีด้วยกันตั้งแต่หก เจ็ด แปดมีรูปร่างตามนี้เลยนะฮะหกดาวก็จะเป็นอ่อใส่เสื้อสีขาวนะครับผมผมยาวนะฮะส่วนอ่อเจ็ดดาวก็จะเป็นอ่อใส่ชุดเกราะนะครับเป็นนักรบนะฮะส่วนเป็นแปดดาวก็อาจเป็นใส่เสื้อสีแดงนะครับส่วนพื้นฐานนะครับก็จะเป็นอ่อชนิดของไหวพริบนะครับผมใช้แร่อยู่ที่ สองพันสี่สิบ ความเร็วทางการโจมตีเนี่ยอ่ะปกตินะครับความเร็วเคลื่อนที่เร็วระดับการอัปเกรดได้สูงสุดแปดดาวนะครับและอ่ะสิ่งสุดท้ายนะครับที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออ่อ skill ของมันนั่นเองชื่อ skill ของเขาก็คือนันโตะโกชาเซนะครับอ่านอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> ทำไมชื่อ skill มันเรียกแปลกๆว่ามันน่าจะเป็นแบบยังไงแบบการไล่มนต์ป่ะแบบนันโตะโคชาเซอะไรประมาณนี้ไหมเออประมาณนั้นนะครับเป็นท่าที่รวมการป้องกันจากธาตุทั้งห้าวายุเมฆาอัคคีภูผาและมหาสมุทรเข้าด้วยกันเพื่อปกป้องยูเรียและขุนพลแห่งดาวใต้รายละเอียดของ skill มีดังนี้นะครับพลังชีวิตคูณไปเลย สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังสร้างเกราะป้องกันพื้นที่อีก สิบสอง วินาทีนะครับก็จะเป็นอ๋อโล่อมตะและรายละเอียดต่อมานะครับนั่นก็คืออ๋อเพิ่มระยะพลังป้องกันวิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเป็นระยะเวลาอ๋อสิบสอง วินาทีและก็เพิ่มระยะพลังป้องกันทางร่างกายอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นระยะเวลา สิบสอง วินาทีถ้าพูดง่ายๆนะครับก็เพิ่มเกราะทางเวทเนี่ยก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเพิ่มเกราะทางกายภาพเนี่ยอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับตามนี้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับเอ่อ skill ของมันส่วนรายละเอียดนะครับผมพลังโจมตีต่อวินาทีนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลังโจมตีทั้งหมดนะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง พลังโจมตีกาย หนึ่งพัน พลังโจมตีเวท สี่หมื่น นะครับพลังชีวิตทั้งหมดอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับถือว่าอ๋อมีเลือดที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็อีกนิดเดียวก็ถึงแสนละตามนั้นนะจ๊ะส่วนพลังป้องกันนะครับเป็นศูนย์นะครับผมพลังป้องกันทางเวทและกายไม่มีเลยนะครับความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบสาม ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสี่ ระยะการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ถือว่าใกล้อยู่พอสมควรนะครับระยะการโจมตีแต่ก็ยังไม่ใกล้มากสักเท่าไหร่ระยะ splash หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับถือว่าเยอะอยู่พอสมควรอัตราการติด critical ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แรงโจมตี critical สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบหลีกศูนย์อัตราการใช้ skill สามสิบหก เยอะมากอัตราการหลบหลีกศูนย์และอันสุดท้ายต้านทาน skill ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับรายละเอียดก็อ่ะมีดังนี้นะฮะสำหรับเจ้ายูเรียเทพมารดาในตอน แปด ดาวอ๋อเดี๋ยวผมขอไปส่องใน พี วี พี กันบ้างดีกว่านะครับว่าเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วเนี่ยจะโหดขนาดไหนอ่ะโอเคมาส่องกันที่ระดับ top กันเลยดีกว่านะครับเมื่อเลเวลเป็นแบบ super master แล้วเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับพลังโจมตีต่อวินาทีเนี่ย สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหก โอ้โหอันนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ยตีที สามหมื่น กว่า นะครับส่วนพลังโจมตีทั้งหมดก็อ่ะ แปดหมื่นหกพัน พลังชีวิตอยู่ที่ สองแสน โอ้โห โคตรถึกนะครับโอ้โหแล้วดูใส่อุปกรณ์เลือดเข้าไปแล้วแบบดูดิเลือดเป็นล้านเยอะกว่าตัวแท้งบางตัวอีกนะครับเนี่ยโอเคในส่วนต่อมานะครับเราไปดูกันที่ stage หลักกันบ้างดีกว่านะครับว่าระยะของ skill มันไกลไหมมันกว้างไหมแล้วก็การโจมตีจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคมาลองกันที่ stage ที่สองร้อยเก้าสิบสี่กันดูนะจ๊ะก็อ่ะโอเคกดไปอย่างแรกขอปล่อยบาวน้ำแข็งไปก่อนนะครับแล้วก็มายูเรียนะครับออกมาเดินต้อยต้อยต้อยเอ้าใส่ skill เลยหรือ เอ้าทำไมใส่ skill ไวจังนะฮะออกมาถึงก็ใส่ skill ได้เลยระยะ skill ก็ค่อนข้างไกลและกว้างอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวลองวัดระยะดูนะ ปึ๊บบาวอยู่นี่ปุ๊บโอ้บาวน้ำแข็งได้ skill ด้วยการโจมตีก็จะเป็นแบบยังไงลอยตัวขึ้นไปแล้วปล่อยพลังออกมานะครับดูสิอ่ะปึ๊บแล้วเดี๋ยวลองหาตัวแนวหลังดิ ว่ามันจะไกลถึงแนวหลังปะเอาตัวอะไรดีวะตีไกลๆหน่อยตีไกลๆหน่อยอ่ะเทพีปึ๊บ โอ้เทพีก็โดนนะครับเนี่ยโอ้โห skill โดนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่โดน นะครับถือว่าเออระยะ skill ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับก็น่าจะเป็นเออประมาณวงประมาณนี้แหละนะก็กว้างอยู่พอสมควรนะฮะการโจมตีก็ถือว่าสวยงาม นะครับส่วนการใช้ skill นั่นก็คือ ส่วนการใช้ skill ของเขาเนี่ยก็คือยังไงแบบเอ่อรวบรวมธาตุนะครับหรือว่าลูกแก้วธาตุนะครับแล้วก็อ่ะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอ่อปล่อย skill ออกมานั่นเองนะครับตามนี้ปิ้ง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  นะครับถือว่าโอเคทำออกแบบมาได้สวยอยู่พอสมควรนะครับ อ่ะโจมตีไปนะฮะระยะการโจมตีก็อ่ะใกล้ประมาณนี้ นะครับปึ้มปิ๊บปิ๊บอ่าโอเคจึ๊บ แต่ถ้าให้ผมมองนะครับผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับการออกแบบตัวละครมันแบบยังไงอะมันยังไงอะงานมันมันหยาบเกินอะงานมันหยาบนะครับมันมันไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ถ้าให้วัดตัวดีๆเลยก็จะเป็นพวกเอ่อไอตัวระเบิดอันเก่านะฮะอ่าถือว่าดีนะครับแล้วก็ตัวเอ่อคาโอรุ นะครับถือว่าออกแบบมาได้ดีนะฮะแต่ตัวยูเรียแล้วก็ตัวอื่นๆของเทพเจ้าดาวเหนือเนี่ยคือเท่าที่ผมไปดูมานะ คือมันออกแบบมาได้แบบ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยชอบในส่วนนี้ นะครับแต่สกุล skill ก็น่าจะดีอยู่พอสมควรนะฮะระยะการโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับผมก็เข้ามาสู่ในช่วงการให้คะแนนของผมกันบ้างดีกว่านะฮะสำหรับเจ้าตัวยูเรียเนี่ยผมเองขอให้คะแนนไปเลยประมาณอ๋อแปดเต็มสิบคะแนนละกันคะแนนในส่วนนี้เนี่ยคือมาจากส่วนตัวของผมล้วนๆถามว่า skill มันดีไหมผมเองก็บอกได้เลยนะครับว่ามันดีนะครับเพราะว่าเพิ่มพลังชีวิตตั้งสามร้อยนะครับและยังเพิ่มเกราะให้เราอีกนะครับแต่ที่มันโดนหักคะแนนไปนะครับเพียงเพราะว่าอ๋อมันโจมตีใกล้ นะครับแค่นั้นเองนะฮะมันโจมตีใกล้นะครับผมเองไม่ค่อยชอบนะครับส่วนตัวผมเองก็คิดว่าถ้าเป็นตัว support กับทีมเนี่ยคือต้องอยู่ไกลๆหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับไม่ใช่ไปเดินอยู่ใกล้ๆแล้วแบบเป็นตัวแท้งอันนั้นมันก็เวอร์เกินก็การรีวิวเจ้าตัวยูเรียนะครับผมเทพมารดาก็มีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบตัวละครของเทพเจ้าดาวเหนือเนี่ยก็อ่ะไปเปิดกาชากันได้นะครับเห็นว่ามันมีกิจกรรมอยู่นะฮะถ้าเปิดหนึ่งร้อยห้าสิบ ruby เนี่ยคือมันจะการันตีนะครับได้ตัวใหม่แน่นอนหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นดาวอะไรนะครับจะเป็นหก เจ็ด แปดก็ว่ากันไปยังไงถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าชอบไม่ชอบอะไรก็ว่ากันไปและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับผมเองก็อยากจะฝากผลงานทุกๆผลงานของผมเลยนะครับให้ลองเข้าไปแวะเวียนดูกันบ้างนะครับไม่ใช่เจาะจงดูแค่ผลงานเดียวนะครับเพราะว่าผมเองก็เหนื่อยใจนะฮะก็อาจตามนั้นและสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย